บ่
ชื่อเป็นชื่อให้รอบ10,000
เป็น
เป็นบ่เป็นบ่หาม
เอายับเข้ามายับเข้ามาเนี่ย
บุญ
ชื่อสาวบุญเนี่ยเป็นบ่
เอา
อ๋อ เจ้าเป็นบ่
ป.4 บ่เป็นบ่
เอา ป.4ใดเนาะ
ป.4เขียนชื่อแม่บุญกับบ่เป็นบ่
ผู้นั้นมั่นใจเลยเมื่อกี้นี่
เราคิดว่า
เป็น
เราคิดว่าชื่อเราเอง
แม่นบ่ชื่อแม่บุญเป็นบ่
ฮะ
เป็นเอาลองดู
ลองดู
ลองดูลองดู
อ่ะ หาอะไรนั่นกะ
เอา โบเบ้ได้
เออ
เออ
ไอเดียว แต่ตัวนี้นี่ ตัวเสือ
เฮาบ่เฮาเว้า
เฮาบ่บอก
เฮา
เออ เออนี่สมบูรณ์นี่
โอ้
เก่งเก่งเก่ง
ตัวยังแน่อ่ะยังตัวแรกนี่
บออุนบุญ
ตัวบอ
แล้วก็มันยังตัวน้ำลุ่มมันน่ะ สละ
สระอุ
เออสละอุ
ตัวนอ
ตัวเนาะโอ
โอเค ถือว่าเก่งตบมือให้สมบูรณ์นะ
้ อ๋อไปใส่นัง
สบายดี
สบายดีไปใส่นั่น
ไปโรงเรียน
เอ้าไปโรงเรียนคือบ่มีอะไรปื้มซอสะ
นายใส่ชุดธรรมดาไปอนามัย
โอ้ผู้น้องดอดสบายดีเอ้า สองคนขี่ วัดสองคนขี่ผู้ที่สามอะไรน้ำลังบ่ เออ จะม่วงแล้วคือไปเรียนไว้แท้นาง หึ ต่างประดินบ่
ไปอนามัยก่อนนาย
โอ้อันไม่ห้องแบบใด
อนามัยปัดแถวเดินนะใบไม้หล่นแล้วก็ปัด
ใบไม้ร่นแล้วก็ปัด
โอ้ย
ใบไม้ใบตอกแล้วก็ทำความสะอาดอยู่ในห้องขี้พุ่นขี้เพื่อยนี่บ่
โอ้ย
โอ้ในแม่นไผซะคือบ่เคยเห็นจักเทื่อนี่
หมู
เฮือนอยู่ไสล่ะ อยู่หม้องใดเฮือนเรา
อยู่วางขึ้นไปแล้วมันเป็นเฮือนแบบ ยังบ่ทันโบก ผมเยี่ยมก็ยังบ่ทันใส่
เอ้าบ่เยี่ยมบ่ใส่บ่หนาวบ่เฮ้ย
เอาลังกะสีอัด
เออ
มืองานมันโบกแล้วมันแบบ
ฮะ
งานมันโบกอ่ะ
ห้องน้ำน่ะโบกแล้ว โอ้แต่ว่าเฮือนใหญ่ยังบ่ได้โบก
โบกอยู่โบกซ้ำแถว
บ่
โบกแต่ข้างใน
โอ้ยยังไง หลอดเป็นเลขาบ่หลอดเจ้าน่ะเป็นผู้ประกาศบ่แลน้ำลาง เราถ่าติดตามบ่ บ่สิล่มหรือบ่ล่มบ่เออรถพระถีบไปจ้ะนางนี่น่ะ
ถิ่นข้อมู
โอ้ผูเงินกับชะกะตายมันปิวแล้วนี่
โมเมนเงินขาน้อยได้
เงินไปจ้ะ
ขาน้อย
เงินเรานี่
ไม่อยากบ่อยู่เงินบ่มีเงินถือมา
เอาไม่ยาเราไปใส่
มาบ้าน
เมืองบ้านของพุ่งผู้
บ้านของแม่เรา
อยู่ใช้บ้านของแม่เรา
ข้างนอกก็ยังบ่ฮู้เราบ่ได้บอก
ไผจะอยู่เฮือนตอนนี้
เอากับพ่อกับน้อย
ฮะ
เอากับพ่อ
เอาก็พอ
โดยพ่อน้อย
เอา พอจะมาใช่บ่
โดย
เออ จะมาตั้งแต่เมื่อไหร่
มามื้อนี้แหละ มีอย่างก็ไปมื้อนี้
พอมาแม่ย่าบ่อยู่
โดย
เอาได้ไปใส่แล้วบ่ได้บอกเจ้าบ่ซะ
บอกมันว่าเมื่อบ้านวะ บัดเอาพ่อมาแล้วพ่อเขาน้อยไปโรงเรียนตอนเช้าแล้วก็ พ่อก็มาบัดนี้มาแล้วก็ไม่อยากก็ไป
ตอนแม่ย่าไปนั่นเจ้าไปโรงเรียนแล้ว
โดย
เดี๋ยวกลับมาได้เห็นพ่อแทนย่า
โดย
โอ้ยืน
ยืนคัดหลังเลยนั่นแท้นี่
อันนั้นหันไอ้ ผู้การส่วนโตแบบบริการนะ
เออ
เราล่อถ่าแบบว่าเบิ่งไว้ โอ้มาแล้วแกล้งกันมาแล้วเฮ้ย
<laughs>
ถึกเจาะขาใหญ่มาแล้วบาดนี้
แกล้งกัน
แกล้งยังนี่นะเขาเดินนี่แกล้งสามซ่าบ่
อย่างก็ <laughs>
เจ้านั่นสามซ่านั่นหาเนาะ
แก่งหาปืน
แกล้งหาปืน
แกล้งหาปืน
โอ้ คน
แก
แกล้งหาปืนมาแล้ว
ล้งพัดน้อย
สบายดีนักเรียน
สบายดี
เล
โอ้
ย
มาเบิ่งดูหันมาเบิ่งดูแต่ละคนนี่เอ้าก็คือแต่งตัวต่างหมู่ทัดละ
ไปเรียน
โอ้เป็นยังก็บ่ได้ไป
บริเขา จันไป
โอ้แตะก้าวนะเข้าอยู่แต่ว่ามื้อนี้หันบ่ได้เข้า
ค่ะ
พักเลย พักเอง
บ่วันจันทร์ไป
โอ้ก็นั่นแหละพักเอง
เป็นมื้อนี้เป็นหยังจังพัก
ไม่คือบอกวันจันทร์ไป
โอ
ห้องเจ้านั่น้คู่พักบ่โอ้
ครูพัก
แต่งตัวก็แปลกเกิบกับผู้ชายนะเจ้าก็เลยว่าไอ้
แม่น บ่
ไปอาละมัน
บ่ไปแต่พัดน้อยเด้
มาเลย
แต่พัดน้อย แต่ละคน
โอ้ผู้นั้นได้เงิน 5,000ผู้คนน่ะเนาะ
ได้เงินหาพันอย่าโอมแม่มึงล่ะใส่กระเป๋าไว้
ยังมีเอาตัวเอา
เดี๋ยวเงินน่ะ
เนาะ
ไปนะ
แม่น
ผมเล่นมาไม่เท่า
เจอนักเรียนมานี่เจอเรียนหนักเลยมานี่เป็นแก๊งเลยแก๊งหาซ่าอันนี้แก๊งสามซ่า
เต็มแก้งเลย เออ
โอ้เจมี่ใครเป็นหัวหน้าในแก๊งเจ้าน่ะ
จิมมี่นะเบิ่งนี่
โอ้ เวลาเพิ่นสิตีหัวหน้าเล่นก่อนบ่ โอ้ มาแต่เฮือนทั้งเจ้าเพิ่นบ่
เออ
ย่างมา แล้วเจ้าได้ถามย่างมาแต่เฮือนจิมมี่ผู้ บ่เจ็บตีนใช่บ่ กายยังของเจ้าน่ะกาเขบ่ เบิ่ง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 หันโตเบิ่งดูไอ้เบิ่งดูป้าดุ้งเบิ่งดุ้งเลย โอ้เจ้าของดีอีกเฮ้ยข้างใน
เนาะ อ๋อบ่
แขนยังข้างในน่ะจะพ่อยว่าตีนบ่เจ็บ
เหยียบน้ำบ่เจ็บไปเจ้าบ่
เหยียบน้ำบ่เข้าบ่ฮะ
มีมุน
นี่มุ
มันมี
ให้เอาเบิ่งขอโทษเออสาวเขาเบิ่งในบักละเบิ่งให้สาวเบิ่งได้บ่เปิดให้สาวเบิ่งดูให้อ้ายเราคุอันเรานะ
เบิ่งกันมาเบิ่งพี่เบิ่งใกล้ๆพี่เบิ่ง
เอามาจะใช้หำนี่นะ
โอ
ของอ้าย
้
เลย
อ้ายเพิ่นเอามาจะใช้
เป็น
ซื้อ
ชื่อเอาแล้วอ้ายเจ้าเขียนบ่ อ๋อ
เป็นในนั่น หน้าไอ้นั่น
พระไอ้ อิหยังก็ว่าต้องมีข่อยบ่ฮู้
ไอ
เรื่องพระบันไดข่อยอะ
้
ต้องขอโทษเนาะขอโทษดำละเด้อ ให้อันว่าป้าดุงเบิ่ง FC มันเบิ่งเพิ่นอาจสิผู้เชี่ยวชาญเนาะ
สิเป็น เมียงหน้ายักษ์บ่นะครับ ฮะ
จักเพิ่นเอิ้นอิหยังเนาะ บ่ดีได้อเบิ่งมีให้เจ้าแล้ว
เขาน่ะคือหน้ายักษ์แค่
โอ้เจ้าแขนนี่โดดเจ้าลองได้บัดนี้บ่หำแต่บอกแต่ปูเจ้าเหยียบบ่เลย
คือไปใส่เกิบใช่ติ
เป็นเล็ก
บ่
กินเล็ก
คือไปใส่เกิบ
โอ้บ่อยากใส่บ่มันบ่ถนัดบ่ เอาอยู่ใส่เฮือนจ้ะ
ดู ยังเป็นน้องเตี้ยเลย เป็นน้องเตี้ย
เพื่อนน้องเตี้ยเพื่อนน้องเตี้ยผู้ เอ้า
เขามีเฮือนบ่อยู่หั่น
มีตูบน้อย
เจ้าเป็นลูกกันพ่อน้องมีนบ่โอ้
โอ้
อยู่อันบอกเฮือนเจ้านะเพื่อนอันเจ้าเป็นพ่ออันว่าไอ้เป็นลูกกันพ่อน้องมีนะ
เป็นลูก
จะเป็นน้องของมีบ่
อ๋อ
ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
แม่น
คือเขาเห็นแต่อันว่าอิหยังผู้ขี้ดื้อนะ
เล็กเล็กนะ
ตัวแสบอ่ะ
แล้วก็ผู้หญิงผู้หนึงอ่ะที่ไปน้ำน้องผู้ปลาเรื่อยเนาะอันนั้นก็แม่นบ่
เอื้อยเจ้าบ่นั่นนะนะครับโอ้ชื่อยังพุ่นนะ
เออ
กิ่ง
กิ่ง โอ้
คิง
เพิ่นสิมักไปกับน้องปูปลาคนน่ะคิ้วลกๆกันได้
แม่นแม่นแม่น
ป้ายังมาแต่ผู้
ใกล้สิถึงเวลาแล้ววะนี่ บ่ สิถึงเวลาเข้าเรียนแล้ว โอ้นึกว่าสิถึงแล้ว
ยังบ่ถึงเวลา
ว่าสิเอาขนมมาแจกจนเอาสิไปแล้วบ่น้อง
มีอยู่ขนมนะมาดูหันหน่อยค่ะเบิ่งเบิ่งกินว่าขนมกะ
ก็
กิน
เดี๋ยว
เอาบ่ปฏิเสธเด้ออ่ะเนาะเอาไปมายืนอยู่ห้องพี่นั่งก่อนเอาไว้ก่อนนาทีนั่นเดี๋ยวเอาขนมมาให้กินก่อน เอาพ่อทั้งลูกหลานโอ้โหโรโซสเต็ปอีกเนาะทั้งนั้น <laughs> มายืนห้องพี่ครับยืนอยู่บางแปนพี่ป่ะยืนตีนตันทางในรถต่ำได้เนาะ อ๋อบ่มีจักคนเลย สอง สองสี่หกแปด แปดคน โอ้เอามาสองนะบางมีได้ให้เพิ่นปันกัน แปดคนได้ชบหนึ่งคนละสี่ แต่แบ่งกันว่าสิได้จักอัน
เลี้ยงแถวด้วยนี่เลี้ยงแถวด้วยอันสิเอาอันนั้นให้นี่ แบ่งกันเด้อ
อ่ะ ให้อันน่ะกลุ่มสี่คนคนละไอ้ศพละสี่
มัน สิพอกันบ่นี่
แล้วแก้มึงดูไผสิแบ่ง
เจ้าแก้แบ่งมือมันกันเนาะสิได้ผู้จังอัน
ได้ผู้จังอัน
แบ่ง
แบ่ง
อัน
สี่คนนี่ชุมเจ้านี่หนึ่งสองสามสี่นี่เชือกขาวคือกันนี่
แม่น
อันนั้นหันนอกแถวอะนะ
อันนี้ก็สี่
นอกแบบ
แม่นอันนี้ก็สี่
แบ่งผู้ละอันบ่
แบ่ง
เจ้าสิแบ่งผู้จักอันก็ได้ แต่ว่าเจ้านี่สี่คนหัน
เออ
แล้วก็สมโภก็สี่คนนั่น
ผู้ละสองไปผู้ละสามก่อน
เออ
เออ
เอาไม่สี่แล้ว
เอาสี่แล้วบ่ เออสี่ จิมมี่ชวนได้แล้วได้แล้วตกท้ายไปได้อยู่เลย
แม่นจิมมี่ว่าตกท้ายบ่พอก็บ่เป็นหยังดอก
เอ้าแบ่งกันไหมสันเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
พิษ
บ่พี่เจ้า
เขามาอีกคนละสองรอดสองรอด
ถึกแล้ว
เออคนละอัน
เออถึกบาดนี้
เออ
ผู้เออนั่นทั้งนั้นกับผู้ละสามเพราะว่าแปดคนแน่เนาะ
เอ้าของแถมสันจิมมี่ เออ
ขอปะ
ป้าเลยเอาแบ่งกันผู้ละสามเนาะครบหรือว่าครบกันเนาะนางเนาะ
เก็บไว้ถุงมันน่ะ
คงเก็บไว้ละ
เก็บไว้เพิ่นสิเพิ่นซั่นก็ไปใส่กองขยะเด้อนี่นี่นี่ละลูกเอ๊ะ
เดี๋ยวพี่
พุ่นพุ่นพุ่นบ่ไปนั่นไว้หั่นเดี๋ยวเพิ่นสิเว้าเฮาเด้ เออนั่นแหละกองขี้เหงื่อเพิ่นอยู่หั่น
เนาะแต่ว่าพ่อ
เนี่ยเสียงเซลมาบัดนี้
เรียน
ฮะ
เอ้าอิหยังน่ะ
เล็กแว่น
เล็กแว่นบ่น่ะ โอ้แบบนี้เพิ่นว่าเล็กแว่นบ่
เบิ้ลรถน่ะเพิ่นเอิ้นเด็กแว่นบ่น่ะ
อ้ายเท่าหน่อย
บ่โอ้
ถ้ามากินถอมยากกลางคืน
โอ้
ตายรถตัวนี้ หวยนี่นี่เนาะ
เนาะ
โอ้เบิ้ลรถนี่เพิ่นเบิ้ลเป็นนี่เพิ่นเอิ้นเด็กแว่นบ่คิดว่าคนใส่แว่นเนี่ยเพิ่นเอิ้นน่ะบ่แม่น
เออ
เข้ามาไกลง่ายอยู่แล้วขนาดเท่าหน่อยขึ้นน้ำตาเขาเท่าหน่อยเกือบตกเขาตาย
ว้าว
หัว
ระวังเด้เนาะ
เอออ๋ออะไรเอิ้นเด็กแว่นเพิ่นน่ะเบิ้ลรถ
แม่นอันนี้บ่อันนี้บ่โอ้คุณคุณ
อย่าได้ป่าไอ้ดอนแน่จะไปตามเลย
เนาะโอ้ยคอยเราย่านเด้
หน้ารถเนาะ
แม่น <laughs> สิเป็นแบบน้องบุญมีนี่ก็บ่ไหวอีกเด้เนาะ
บุญมีเอาเต็ม
แม่น
รถเลยประตูเลยนี่หน้ารถนี่ตารถ
โอ้
ไปไม่ได้ว่าไปเฮียนกันเด้อนางเด้อเฮาหำเด้อตะมุกตั้งใจเฮียน
แม่นสิถึงเวลาเขาเรียนน่ะไปเจ้านี่
เวลาเขาเรียนอยู่ห้องแล้วจ้าบ่น้ำนี่พาอยู่ห้องชุมกโมอาสี่มือ
สิแม่นน้องนี่มั้งนี่ป.4 ป.4 สองคน โอ้
ป.3 ป.2 ป.3
ใหญ่กว่าหมู่ป.2โอ้ยเนาะ
ป.2
1
เอาเบิดน้ำนี่ไผเขียนชื่อสะบุญเป็นเนาะ
ว่าเขียนบ่เป็น ว่าเขียนบ่เป็น
เจ้าได้บ่
เป็นสิให้รถ 10,000
เป็น
เป็นบ่ เป็นบ่หา
เอา ยับเข้ามา ยับเข้ามาไง เขียน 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 เขียน
นี่ขีดนี่ก็ได้นี่
เขียนชื่อตัวเองบ่
เขียนชื่อสะบุญนี่เอา
นี่บุญ
ชื่อสาวบุญนี่เอา เป็นบ่ อ๋อ เจ้าเป็นบ่ เอ้า
ป.4 บ่เป็นบ่
ป.4 ได้เนาะ
ป.4 เขียนชื่อแม่บุญก็บ่เป็นบาด
แม่น
ตายโลด อันนี้ว่าสิให้อยู่ 10,000 นี่
ผู้นั้นมั่นใจเลยเมื่อกี้นี่ เป็น
เออ เราคิดว่าชื่อเราเอง
แม่น ผมว่าก็มีสามตัวหนึ่งก็สิบ่เป็น บ่
จะบ่เครียดเลยบาด
เออ
กินยังหัวอยู่
บ่ ชื่อแม่เป็นบ่ ชื่อแม่บุญเป็นบ่
ฮะ
เป็น เอาลองดู
ลองดู
ลองดู ลองดู เออ
มีตัวอย่างแน่
เอาพ่นไปเขียนบ้องมีทรายนี่ นี่ เออ นี่บ่มีทรายนี่
นี่หม่องทรายนี่
นี่ นี่มีทรายนี่เด้อ
มาเบิ่ง เฮาต้องเฮ็ดอันมันอันนั้นก่อน
แม่น เฮ็ดให้มันเกลี้ยงๆ ก่อนมันจะเขียนเป็นเนาะ
เขียนเป็นละ
เขียนตัวใหญ่ๆ เด้อ เป็นผู้ใหญ่เพิ่นจังเห็น
เออ ได้ได้ เออ
เออ นั่นแหละ เขียนใหญ่ๆ โลด
บ่แม่น ตัวปลาอะไรนั่นน่ะ
บ่แม่ได้
เออ
เออ
ไปดิ แต่ตัวนี้นี่ ตัวเสือ
เฮาบ่เว้า
เฮาบ่บอก
เฮา
เออ เออ นี่สมโอนี่
โอ้
เก่ง เก่ง เก่ง
ยังตัวแรกนี่
บอ อุน บุญ
ตัวบอ
แล้วก็มันยังตัวน้ำลุ่มมันน่ะ สระ เออ สระอุ
ตัวนอ
ตัว นอ
โอเค ถือว่าเก่ง ตบมือให้สมโอนะ โอ้ เก่ง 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 เก่ง
เก่ง เออ ได้รางวัลคนเดียว
คนเดียว
อ๋อ ดึกแล้วเฮ้ย เดี๋ยวเราจะมาเป็นอีกได้นี่เนาะ โอ้ บัดนี้บ่มีแล้ว บัดนี้เห็นตัวอย่างแล้ว
แม่น
ไว้แล้วบัดนี้ ต้องเขียนชื่อว่าต้องมีบัดนี้
เออ เอาบ่ ตัวนี้ 20,000 เด้อ ตัวนี้ถ้าเป็นเนาะ
20,000 ทองมี ดูได้บ่ ทองมี ขออันเขียนทองมีชื่อก็ได้อะ
โอ้ น้องสมโออาจสิได้เด้นี่เนาะ
มีซื่อๆ ได้
ซื้อมีซื่อๆ ก็ได้แล้วบ่ ทอง เอาตั้งแต่ทองมีนี่
เอาแต่ทองมีแล้วอะ เอาทองก้อนไหน
เขียนทองก่อน เขียนมีซื่อมันก็ง่ายแล้วบ่ ส่ง
ส่งตัวหนึ่งเนาะ
แม่น
ทอง อย่าบอกนะ ขี้ทองเขียนบ่เป็นนะ
เนาะ
ได้บ่เจ้าทองมี ได้
มีแต่มีค่ะเนาะ
โอ้ เอา ผู้นี้เอา แล้วว่าไล่ เอาทองมี เอาผู้นี้
เออ
20,000 หมดเด้อ 20,000 หมดเด้อ
เออ เอา เอา
ดึบก่อน ดึบก่อน
บ่แม่นนั่นน่ะ
แม่นบ่นี่
บ่แม่น
แม่น ตัวท่อต้องท่องมีต้องสอเนาะ
บ่แม่นตัวทอไอ้นี่ตัวคอได้น่ะคำมีได้นั่นน่ะ
คำมี
แม่น
เอาคิดไหมคิด
เอาไหมเอาไหม ทองมีจะ
ทองมีทอง
ทองอันนี้ทองคำนี่แม่นแม่นทองมี แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วทองน่ะ ขายไปแล้ว
คิดก่อนคิดก่อนให้โอกาสก่อนให้โอกาส
แม่น
คนเฮาต้องมีโอกาส
ตัวสุดท้ายนี่ถึกแล้วแต่ว่าบ่ถึกแต่ตัวข้างหน้าแม่น
หน่อยลองดูแต่บ่ถือกะบ่เอาละ
บ่ถึกก็บ่ได้
ลองลองเอาลองต้องลอง
แค่เริ่มต้นก็บ่ถูกแล้วลูกเอ้ยนั่นน่ะ เริ่มต้นก็บ่ถูกแล้วว่ะ
บ่เอาเอากะ
บ่มีไผเขียนได้บ่นี่ อ้าวบาททีนี่
ขณะเขียนสูตรเป็นบุญเป็น
โอ้
เนาะ แต่ว่าทองมีน่ะไล่แต่ว่าทองน่ะบ่ได้
ทองน่ะบ่ได้ทองน่ะ หามาสิเขียนให้เบิ่งอ่ะ
บุญบาทนะก่อนลองก่อนแป๊บนึง
ฮะ แม่นบ่
บ่แม่น แบบนี้เจ้าเขียนทองบ่นี่น่ะ
นักเรียน
ทองอันนี้เด้อนี่เด้อมาเบิ่งเด้อ เขียนให้เบิ่ง นี่ตัวท้อเนาะ ตัวท้อแล้วมันต้องใส่ตัวอ๋อ ตัวงอจะเป็นทอง
ของมือ
แม่น นี่ ตัวสระอี อันนี้ตัวมอนี่สระอีนี่จะเป็นทองมี
มี
ถ้าจุ๊บเจ้าไปใส่อันสระอาแล้วก็ไปใส่อัน นี้ตัวสระอำกับอันนี้มันก็บ่แม่นทองแล้วบ่ แม่นมันก็เป็นธรรม
ทำมี
แม่น จุ๊บเจ้าต้องใส่ตัวทอแล้วก็ตัวอ๋อตัวงอมันจะเป็นทอง ใช่บ่
เนาะ
แม่น
ถือว่าผ่านคนเดียวในกลุ่ม สมโบ คิดว่าสิได้มานะ
ลูกสมโบพอดี
คิดว่าสิได้20,000พุ่นนี่มั่นใจอุ้ยระบาดทองสิเขียนบ่ได้แล้ว
แต่ว่าถือแต่ตัวท้าย
ตัวท้ายเนาะ อ่ะขายรางวัลก่อนมันน่าฝึกเอาเด้อเพื่อมาพ่อก็แม่บุญอีกเนาะ เงินพ่ออยู่พ่อ10,000
ไอ้ลูกมันก็
ขาย5,000ก็บ่บ่โอ้ มันกับพิจารณาแม่บุญ
เนาะ
ไก่ว่าวันใดว่าสิ
<laughs>
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง หามี 5,000
ให้หน่วยใส่ใจ
10,000
เอาอันที่เหลือให้ผู้ละ 2,000 อยู่ให้พอบ่ ผู้ละ 2,000
2,000
2,000 2,000 เอา
ใจ
ให้เฮียน
โอ้พ่อเอ้ย
ให้เฮียนเก่งๆเด้อบัดนี้เด้อ ยังอีก 4,000 บัดนี้เอ้า
บ่มีแล้วบ่ทองมี
บ่มีบ่
นะยังเหลือพันเดียวบาทนี้
โอ้บ่มีบ่บัดนี้บ่
เบิดคักบัดยัง
โอ้
เหลือ 3,000 อีกพันหนึง
อันนี้นี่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 อ่ะไป
ให้คน
สองคนน่ะสองคนกลับมาเอา
อ่ะสองคนเด้อบักหลา
เออสองคนเจ้าแบ่งกันเด้อ
เออ
ได้ครบบัดนี้เนาะพิเศษแบ่งกันเด้อเจ้าเด้ออย่าไปตีกันเด้อ
ได้เงินน่ะช่องดูหันบาทนี่
<laughs>
ได้ลองดูหา
เข้าไปได้ไหมนะแต่พัดน้อยไปยืนมุกไก่มุเท่น่ะบ่เออ
เออ
เออได้กันเบิดทุกคนน่ะเนาะ
ได้ไปทุกคนนะบ่เบิ่งดูหัน
ซุมเจ้า
เบิ่งดูหาเฮ้ยเจ้าคือได้สาม
นั่นแม่ให้
โอ้
โอ้
โหนั่นนี่หา
โน
หมูตีแม่
เออเจ้าคือได้หลายกว่าหมู่ปัจจุบันเลยเนาะ
หลายกว่าหมู่อะ
จุมเจ้าสองคนนั่น 5,000นั่นเจ้าแบ่งกันให้มันถึกแล้วเพราะว่ามันสิเกินอยู่1,000นะหาไปว่าย่านบ้าน
เด้นี่นี่มานี่ก็ได้มาไปที่เด็กมามาสุโบแลก 5,000นี่
เด้อ
เออแน่ให้คนใดยังบ่ได้กินนี่
สองคนบ่นี่ได้ผู้ถือขนมผู้นี้
โอ้ดีบ่
โอ้ย
ได้พันหนึงได้จากชุมเจ้าสิไปซื้อหยังหึ
เอาให้เพิ่นซะแล้วแต่เพิ่นสิไปซื้อเอา
ชุมเจ้าจัดการกันเองเออ
เออเอา
พันหนึงนี่แบ่งกันกินเด้อ
แม่น
โอ้ย ไปปะนี่ว่าสมมาว่าควรน่ะชุมเจ้าไปตั้ง
แม่น ย่านว่าไป
ใจเรียนเด้อบัดนี้เด้อ
ย่านว่าเข้าห้องเนาะ
อ่ะสบายดีก่อน
สบายดีก่อนโดยสบายดีไปเด้อไป
บาย
เฮียนให้เก่งเด้อ
เป็นนักเรียนมานี่มีความสุขหลาย
แม่น
ไปแล้วคน
ไปแล้วสิเข้าน้องห้องเรียนแล้วบัดนี้
ไปแล้ว สมโอสิได้ลายพิเศษแน่ให้เขียนชื่อไว้เนาะบัดหน้าต้องหัดเขียนชื่อไว้เด้อ ไปซันเฮ้ยพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยากให้ลองให้นักเรียนเขียนเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเขาแบบจะได้ฝึกแบบให้ความรู้ของเด็กน้อยเนาะเราเขียนชื่อภายไร่แน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าพออันน่ะเขียนแล้วก็ สุโอก็ป.4สองคนน่ะป.4แต่ยังแบบเขียนยังบ่อยากได้ แต่เฮาก็ต้องพิสูจน์ให้เด็กน้อยแบบกล้าเขียนกล้าแสดงออกเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ทางศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปก่อนให้พี่น้องเลยขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC บ่สุสุสุคนเด้อไปแล้วเนาะพอกันคลิปหน้าให้พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดี